กองสลากว่ายังไง หมอแล็บแพนด้าข้องใจ หวยชุดรางวัลที่1ขาย 5 ใบ 700 เจอหลักฐานคาตา หมอแล็บแพนด้าแชร์ภาพลอตเตอรี่รางวัลที่1จำนวน 5 ใบ ที่พ่อค้าขายผลไม้ดวงเฮงซื้อไปในราคา 700 บาท ถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแบบนี้ขายเกินราคาหรือไม่จากกรณีพ่อค้าผลไม้ชาวจังหวัดระยอง ถูกรางวัลที่1จำนวน 5 ใบ รับโชคใหญ่กว่า 30 ล้านบาท ในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 66 โดยสลากที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข 297411 โดยผู้โชคดีเปิดเผยว่าซื้อเลขชุดดังกล่าวมาจากตลาดภายในอำเภอปลวกแดง ชอบเลขเบิ้ลก็เลยตัดสินใจซื้อทั้งหมด 5 ใบ ไม่คิดว่าจะถูกรางวัลใหญ่ ดีใจจนพูดไม่ถูก โดยจะนำเงินดังกล่าวไปใช้หนี้ แล้วก็ย้ายครอบครัวกลับไปตั้งหลักที่บ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่น ส่วนเงินที่เหลือจะนำไปลงทุน และเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาสำหรับลูกทั้งสองคน หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ได้มีผู้เข้ามาแสดงความยินดีกับพ่อค้าผลไม้รายนี้เป็นจำนวนมาก แต่อย่างไรก็ตาม อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนโฟกัส ราคาลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่ติดไว้ ซึ่งถูกแปะราคาไว้ที่ชุด 5 ใบ 700 บาท ซึ่งสวนทางกับสิ่งที่เจ้าหน้าที่เคยบอกเอาไว้ว่า ไม่เคยพบการขายลอตเตอรี่เกินราคาที่กำหนดไว้ที่ใบละ 80 บาท โดยทางด้านเพจของหมอแล็บแพนด้าได้มีการแชร์ข่าวดังกล่าว โดยระบุว่ามีคนขายสลากเกิน 80 บาทครับ ชุด 5 ใบ 700 บาท นอกจากนี้หมอแล็บยังได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบกลับลูกเพจใต้คอมเมนต์ว่าทางเราได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้ว ไม่พบการขายสลากเกินราคาตามที่เป็นข่าว งานนี้เรียกว่าหลักฐานโจ่งแจ้งอย่างชัดเจน จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมาก อย่างนี้แล้วทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะว่าอย่างไร